สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดในซีรีส์ของ Art Studio อีกครั้งนะครับอยู่กับผม Art Studio นะครับผม
ลึกลงทะเล
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำอะไรดีคลิปนี้เรามาย้ายฟาร์มผักนะครับไปอยู่ตรงที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของสะพานของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพื้นที่กันเลยนะฮะเปิดประตูดีไหมโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่อาร์ตได้เตรียมเมล็ดผักไว้นะเมล็ดซีดได้48นะแครอทมี4อันบีทรูทอีก3อันนะเดี๋ยวเราไปจัดสัดส่วนของฟาร์มของเรากันนะผมเตรียมถังน้ำมาก่อนถังน้ำอยู่ไหนถังน้ำพรวนดิน stone hoe เฮ้ยไม่ใช่ iron hoe ของเรานะผมอันดับแรกตักน้ำก่อน โอเคต่อไปเราไปหาที่ทำฟาร์มข้าวเดี๋ยวทำให้ตรงนี้ละกันข้าวเอาใกล้ๆก่อนเลยนะฮะโอเคขุดไปหนึ่งอันวางน้ำปึ๊บส่วน <coughs> ขอไปฮะเดี๋ยวส่วนแครอทเดี๋ยวย้ายไปที่อื่นอันดับแรกก็รวบรัดนะฮะเอาเร็วๆเลยทำเลยปึ๊บ4อันปึ๊บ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 ทำเอาเลยใกล้ๆนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อลืมบอกไปนะเมื่อกี้ก่อนอัดคลิปได้แบบทุบต้นข้าวแถวๆนี้ไปแล้วนะครับทุบต้นหญ้านะเนี่ยนะแล้วก็มาเจอหลุมตรงนี้ปรากฏว่ามันเป็นเหมืองครับผมเดี๋ยวเราทำฟาร์มตรงนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันดีกว่านะครับผมเผื่อได้ถ่านหรือเหล็กมาเป็นอุปกรณ์เพิ่มไม่ใช่อุปกรณ์หรือเป็นยังไงนะเขาเรียกเป็นของเพิ่มนะฟาร์มของเพิ่มดีกว่านะอันดับแรกเราไปเคลียร์ฟาร์มของเราให้เสร็จก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพรวนให้มันเป็นแปลงนะพรวนยาวๆครับพรวนยาวๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่วนเดี๋ยวคิดว่ามีบีทรูท4อันนะเดี๋ยวถ้าไม่เสร็จคลิปนี้ก็คลิปหน้าจะทำฟาร์มหมูนะผมแต่ตอนยังไม่ทำฟาร์มนี่มันอยู่แถวนี้แต่ตอนนี้ไม่รู้มันไปไหนละนะฮะ มันไม่อยู่กับที่ครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มแล้วกันนะ เดี๋ยวคอกหมูน่าจะไว้ฝั่งโน้นนะมา ทำฟาร์มได้ประหยัดขึ้น อาศัยกว้างๆนะพอเดี๋ยวมันมีจำนวนเยอะขึ้นเราก็จะได้ ทำ แบบไง ทำให้มันกว้างๆใหญ่ๆนะเน้นใหญ่ๆไว้ก่อนนะผม จะได้เล่นนานๆนะ โอเคปลูกข้าวเลย เพื่ออนาคตที่เราจะได้มีสัตว์เยอะเราต้องการ จำนวนของที่มันเยอะขึ้นนะผมเพื่อที่จะเพียงพอในการ เลี้ยงสัตว์ของเรานะผม เดี๋ยวเก็บไว้สีเมล็ดแล้วกันเอาไปป้อนไก่นะนี่ ไก่สปาขึ้นมาอีกแล้วแต่อย่าไปยุ่งกับมันเลยตอนนี้เดี๋ยว ไปหาที่ทำแปลง อันนี้ก่อนไปกับแปลงแครอท เดี๋ยวทำริมๆนี้แล้วกัน แปลงแครอทขุด วางแล้วแล้วก็ มันมีกี่อันแล้วล่ะแครอทมี4อันเอง แครอทมี4อันเราก็ เพิ่ม1 2 3 4ปึ๊บวางปึ๊บ ทำไว้ชั่วคราวไว้ก่อนเดี๋ยวมันขยายเพิ่มเราค่อยมาทำเพิ่มนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  กี่ช่องกัน1 2 3 4เนี่ยเล่น ทำฟาร์มไม่เท่าไหร่จะมืดอีกแล้วมืดไวจังไหมครับ โอ้มีวัวมาหลงทิศมาหนึ่งตัวเดี๋ยวเราพรวนแปลงนี้ให้เสร็จแล้วกันนะครับ สงสัยต้องรีบหนีไปนอนนะเดี๋ยวเจอซอมบี้อีกนะครับ อ่ะเหลืออีก2แถวนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 1 2 3เอ้ย1 2 3 4ปุ๊บปุ๊บ นี่ไงตรงนี้โอ้ยตรงนี้เจอฐานครับ มี pickaxe อยู่พอดีโดฐานก่อนโดฐานก่อน ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว เราไปนอนเสร็จเดี๋ยวเราลงไปสำรวจเหมืองตรงนี้ดีกว่านะผม เนี่ยมืดอีกแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยชิบหายละ โจรบุกครับโจรบุกเฮ้ยล่วง เฮ้ยดีนะที่มันไม่เห็นเรา ล่วงลงมาตรงนี้ซะก่อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเตรียมดาบครับเตรียมดาบเผื่อได้ไฟ แต่เราเข้าบ้านกันดีกว่านี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้าน ไปละมันไปละมันไปละ โอเคนึกว่าจะได้บวก ในคลิปนี้นะ โอ้ซอมบี้อื้อเลยครับผม หนีเข้าบ้านก่อนหนีเข้าบ้านก่อนอันดับแรก ไม่ค่อยอยากจะไฟกับมันเท่าไหร่นะผม คือแบบว่าของเรายังไม่ครบใช่ป่ะมีแต่ เฮ้ย พี่อาร์ตลืมไปพี่อาร์ตตั้งโหมดอันนี้ไว้โอ้ซอมบี้ซอมบี้ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะผม เดี๋ยวขอ เลื่อนแป๊บนึง ไหนแล้วอะ โอเคนะมาต่อขอไปด้วยพี่อาร์ตตั้งโหมด หลับไว้นะผม โอเคนอนก่อนอันดับแรกปึ๊บ โอเคคลิปนี้จะไม่ตัดเหมือนเดิมนะผมเดี๋ยวเล่นต่อกันเลยนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มบีทรูท เอาบีทรูทไปทำเป็นฟาร์มซะหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวไปลงเหมืองต่อนะ ไปหาของเพิ่มเดี๋ยว ฟาร์มหมูเดี๋ยวเราค่อยไปทำแบบ เราบีทรูทเพิ่มนะเดี๋ยวเจอหมูแล้วเราทำคอกหรือว่าทำคอกเดี๋ยว อาจจะเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่านะคลิปหน้ามาทำคอกหมูแล้วไปหาหมูมาใส่คอกกันนะครับผม ปึ๊บ ไม้ stick มีไหมเดี๋ยวครับทอดเลยดีกว่าครับทอดลงเหมืองกันดีกว่านะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บครับให้หมดเลย ฐานเราค่อยไปหาข้างหน้าปึ๊บโอเคได้มา2 stack นะ พี่แอดเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเอาบีทรูทไป ทำตรงไหนไปทำข้าง บีทรูททำตรงนี้ดีกว่าไหม ตรงนี้เป็นเหมืองหรือเปล่า ตรงนี้เป็นเหมืองอีก พ่อค้าจะรีบมาทำไมยังไม่หา อะไรนะ หาเอมเมอรัลยังไม่ได้เลยนะผม พ่อค้ามาอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวไปลงเมืองกันก่อนดีกว่านะผม มีรูทมันมีแค่3อันเอง โอเคเตรียมที่เอ็กมาลุย ลงเหมืองทางลงเหมืองปุ๊บปุ๊บ มีอะไรให้ดูบ้าง ดูฐานตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราขุดไปสัก โอ้น่าจะเยอะน่าจะเยอะ ได้เวลด้วยได้เวลด้วยนะผม เก็บเวลไปเก็บเวลไป มีกี่ก้อนมีแค่เนี้ย โอ้ได้มา1เวลนะ ขอเหล็กสัก10ก้อนก็ได้ไหม เจอเหล็กหรือเปล่าไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อหลุมนี้ตันนะ หลุมนี้ไปต่อไม่ได้คุณไม่ได้ไปต่อนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปลงหลุมไปตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ไปต่อได้เปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ไปต่อได้ครับผม ดังนั้นปัก เฮ้ย เสียงอะไรอะ โอเคเราไปต่อ เราไม่กลัวอยู่แล้วนี่เจอเหล็กครับผมเจอเหล็กกระโดดก่อน ของมันต้องมีของมันต้องมีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยแต่ไม่ชอบน้ำตกนี่เท่าไหร่เลย ตรงนี้ไปไหนได้ไปไหนต่อได้ปึ๊บ ไปไหนต่อได้เนี่ย มีบล็อกดินมั้งในตัว เอาบล็อกดินอุดก่อนปึ๊บ โอ้เป็นห้องโล่งๆนะไม่มีอะไรนะผม เหล็กตรงนี้ได้มา4ก้อนนะ นึกว่าจะมีอะไรเยอะเป็นถ้ำธรรมดานะผม เฮ้ยข้ามไปได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้ต่อนะเผื่อมีหลายก้อน ไม่ค่อยชอบว่ายน้ำเท่าไหร่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายก้อนหลายก้อน หมดยังมีตรงนี้อีกก้อนหนึ่ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขึ้นครับหมดแล้วขึ้น ไม่รู้จะอยู่ทำไมนะผมว่ายน้ำว่ายน้ำฟุบ โอเคเราต้องกลับขึ้นไปแล้วครับมันไม่มีอะไรให้เราโดแล้วนะ เดี๋ยวไปลงเหมืองอื่นลงเหมืองอื่น โชะโชะ ขุดแม่งเลย โอเคมันไม่มีอะไรนะเรา กลับขึ้นไปต่อ ตรงนี้ก็รูตันเราต้องถมแล้วล่ะ เดี๋ยวไปสำรวจเหมืองใกล้ๆเฮ้ยตรงนี้มีเหมือง ปะจะปะจะปะเฮ้ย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  โอ้โหอย่างลึกครับคุณผู้ชมครับผม เอาไงดี ไปข้ามบันไดดีกว่าไหม ไปข้ามบันไดสักแป๊บนะไม้พอหรือเปล่าไม่รู้ วิ่งไปข้ามบันไดเดี๋ยว มีไหมหรอครับโต๊ะครับตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ โอ้ตัวเต็มเดียวเอาของทิ้งกันเนื้อซอมบี้เน่านี่เรายังไม่ต้องการนะฮะ ครับโต๊ะครับขึ้นมาหนึ่งโต๊ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปครับบันไดลงเหมืองที่เราเจอเมื่อกี้ดีกว่านะครับผมนะ อุ้ย วางตรงไหนล่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะวาง โต๊ะครับตรงนี้นะฮะ โต๊ะครับโต๊ะครับ แล้วก็ครับไม้สติ๊กไม่ใช่ติดตรงนี้ ครับบันไดดูดิได้กี่อัน เปิดได้12ละ แล้วก็ครับไม้สติ๊กเพิ่ม ได้กี่อันได้4 32ก็ได้24อันเองว่ะ ปึ๊บลองดูเผื่อลงได้เผื่อลงได้ เอาไปวางตรงนู้นซะอีก ลงตรงนู้นก็ได้ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อยตายไปแล้วครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายแล้ว ไม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ กะว่าจะลงไปขุดเหล็กตรงนั้นสักหน่อยอ่ะโอ้ตกตายซะก่อน ผิดทางผิดทางขึ้นบันไดดีครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง ลงบันไดตรงนี้ไปสักหน่อยนะขุดเหล็กตรงนั้นแล้วเดี๋ยว ในนี่กันนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ต้องหาถมละ เฮ้ยเฮ้ย ขุดออก ขุดออก เราต้องแปะตรงนี้ด้วยใช่ปะ เกือบ โอ้ยรถเรือ 2 หลอดโอ้โหอย่างสูง จะขึ้นไปยังไงครับเนี่ย มีแค่18ขั้นเอง เอาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองแปะดูครับ แปะ ปึ๊บ ปึ๊บคงไม่ถล่มนะ โอ้ไม่น่าเลยร่วงลงมาได้ วางไหนปึ๊บ บันไดลิงบันไดลิง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เราต้องขุดขึ้นใช่ไหม ขุดผิดทางนะไม่ใช่ตกลงมา ขึ้นถึงหรือเปล่า งานเข้าแล้วครับขึ้นไม่ถึงครับตอนนี้ครับ ต้องลงไปเก็บครับผมปึ๊บ มาแล้วสำรวจหน่อยมีอะไรอยู่ข้างล่างบ้าง เฮ้ย มีเหมืองเก่าเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรแล้วเหมืองเก่าที่เขาลงไปหานั่นอุ้ย โอ้ย เอาอ่ะเอาเอาอ่ะเอา เอาละเอาละเอาเอาก็เอาเอาก็เอา ปึ๊บเฮ้ยเป็นเหมืองเก่าครับผม นั่นไงงานงอกแล้วครับ งานงอกครับแบบนี้ ขึ้นไม่ได้ ถึงว่าเสียงอะไร นี่มันเป็นเหมืองเก่านี่เองปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่อาร์ตขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนลาไปในเมืองเก่าเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสำรวจกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย